สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามาจ้ามากินข้าวนำกัน ตำปลาพี่น้องยายกบอันพาคนป่วยไปล้างแผลก็ได้ตำปลามาพี่น้องจ้าสั่งมาแต่ตลาดนั่นแหละใส่อัน ใส่อัน หอยหัวหอยเชอรี่เนาะพี่น้องมีแต่หัวอันหัวอวบๆใส่หมูยอ แดนไก่ย่างมานำพี่น้องจ๋าไก่ย่างกับอันข้าวเหนียวตำส้ม พี่น้องมานี่แหละข้าวเช้ายายกบเป็นข้าวเที่ยงพี่น้องจ๋ามาจ้ามาแซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อพี่น้อง หิวแรงแล้ว <laughs> อืม เผ็ด รสชาติจัดจ้านพี่น้องจ๋า อืมหัวหอย หัวหอยเชอรี่ อืม แซ่บๆพี่น้องมา ไก่ย่าง อันนี้ตับไก่เนาะ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ ยายกบอันหิวแล้วจ้ามาอร่อยอร่อยแซ่บนัวแซ่บนัว